นาวุธเป็นร้อยลูกลมพัดนิดหน่อยกลายเป็นโกโก้คันแน่ นี่ฉันต้องมาทำงานดีๆแล้วเนี่ย
วันนี้มีพิซซ่าอยู่โรงอาหารขอให้อร่อย
โอ้โห โคตรใหญ่เฮ้ยที่นี่คือที่ไหน
ตลาดโรงเกลือ
ตลกเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พายวูดคอมพิวเตอร์โค
อะไรที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือโคตระซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ขับเคลื่อนโดยเตาปฏิกรณ์ใต้ดิน ที่ต้องทำให้เย็นเป็นน้ำแข็ง
โอเคฟังดูไกลตัวจังสรุปแล้วฉันต้องทำอะไรเนี่ยโอ้ภารกิจของคุณก็คือทำงานในโรงงานนี้และทำให้อุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์นั้นปลอดภัยก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่นา นายขับเป็นเหรอใช่ใช่มันขับยังไงอ่ะไม่มีตำรวจไม่หยุด
เอ้ยเขาไม่เป็นเหรอขึ้นมาได้เวลาเกียร์แล้ว
โอ้แล้วมันขับยังไงอ่ะ
ไม่มีตำรวจไม่อยู่
เฮ้ยขับเร็วจังวะเฮ้ยเพื่อนฉันว่ามันเร็วไปนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่เห็นจะมีตำรวจเลย
เฮ้ยข้างหน้าโค้ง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 ว้า
ไหนอะไหนไหน โอ้อย่างน้อยเราก็ปลอดภัยนะเพื่อน
ไอ้พูดมาได้เอาล่ะฉันคิดว่าฉันมีประสบการณ์พอที่จะขับเองแล้วนะไหนเราต้องส่งอะไร รถไฟ เฮ้ยมันไม่สายนี่นะโอเคส่งไม่ดีเราตายของจริงแน่ ไม่มีตำรวจไม่หยุด โอ้ปลอดภัยดี แม่โชคดีที่เจอรถนึกว่าต้องเดินไปอุ๊ยใครมาตั้งอะไรตรงนี้เนี่ย หัวรบนิวเคลียร์ให้ยาเดี๋ยวฉันจะขับดีๆสักครั้งในชีวิตละกัน ฉันขอบอกเลยว่าฉันไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อน และฉันก็ต้องเดินหารถกลับอีกเฮ้ยเนี่ยรถเจอพอดีเลยผมขอขึ้นมาด้วยได้ไหม เอา ออกรถ
โอเค
ว่าไง ไอ้หนุ่ม เฮ้ยเปลี่ยนงานมั่งและนี่อะไรเนี่ยถ้าคุณปล่อยให้แกนกลางมีอุณหภูมิเกิน 4,000 องศามันก็จะละลายเป็นโจ๊กด้วยความร้อนจัดแล้วก็จะระเบิดทุกอย่างและถ้ามันหนาวเกินติดลบ 4,000 องศาจะถูกแช่แข็งและจะเกิดหลุมดำที่จะทำลายทุกชีวิตบนโลกนี้โอ้ขนาดนั้นเชีย เอาละไปตรงไหนดีโอ้นี่ไงเตาปฏิกรณ์
ดูดี
ทางนี้แหละ ห้องฆ่าเชื้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แกนกลางคอมพิวเตอร์ วันนี้มีพิซซ่าอยู่โรงอาหาร
โอ้ โอ
ข
โคตรใหญ่ตรงนี้สินะแกนกลาง โอ้ไหนทำบ้างดิ6 4 4 7เอาไม่ได้เหรอ8 4 3 7เอา เฮ้ยแล้วมันรหัสอะไรวะโอ้อุณหภูมิติดลบ 2,000 องศาเลยเหรอ ถ้าคุณปล่อยให้แกนกลางมีอุณหภูมิเกิน 4,000 องศา มันก็จะละลายเป็นโจ๊กด้วยความร้อนจัด แล้วก็จะระเบิดทุกอย่าง และถ้ามันหนาวเกินติดลบ 4,000 องศา จะถูกแช่แข็ง และจะเกิดหลุมดำที่จะทำลายทุกชีวิตบนโลกนี้ อ๋อ ถึงเวลาบึ้มโรงงานดีทิ้งแล้ว
เปิดประตูแล้ว
เฮ้ย โอ้ นี่สินะแล้วนี่ปุ่มอะไรเนี่ย โอ้ปิดเลเซอร์เอาล่ะปุ่มต่อไปอยู่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไปตามแผนโอ้
เราลองมา45รอบแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
งั้นก็ลองที่46แม่งเอ้ย
ลองใหม่แล้วกัน
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยไปอะไรอ่ะ
แกก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมีบางอย่างผิดพลาด
แล้วแบบนี้มันดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวนายก็จะรู้เอง
ฉันคิดว่ามันจะแช่แข็งแน่เลยเรามีบางคนไปปิดเลเซอร์เพื่อไม่ให้ความร้อน
โอ้แย่มากเลยนะอย่างนั้นอ่ะโอ้หน่วย10ร้อยพันหมื่นติดลบ47,000กว่าองศาโอ้
คำเตือนจะแช่แข็งในอีก4 นาที
กูไปแล้ว
โอ้แย่แล้ว
รอก่อนนะพวกโง่
เฮ้ยไปได้แล้ว
รอด้วยรอด้วย
มาเร็วๆดิ
รีบอยู่เนี่ยเอายังไงดีเอายังไงดี
อุณหภูมิของแกนกลางเกินค่าความปลอดภัยแล้ว
ประกาศบุคลากรทุกคนไปรวมกันที่กระสวย
โอเคได้ยินแล้วนะ
ไปไปไป
พวกเราไปที่กระสวยไม่ทันแน่เลยโอเคงั้นเราจะไปบังเกอร์กัน
ทำไมไม่ไปที่กระสวยอ่ะ
คนที่จะหนีไม่ได้มีแค่พวกเรากระสวยอาจจะเต็มไปแล้วก็ได้มาขึ้นรถไฟ
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยแม่งเอ้ย
อะไรอ่ะ
มาจอดอะไรตรงนี้วะ
รู้ยังว่าทำไม
โอเครู้แหละไปเอารถข้างหน้าออกหน่อย
โอ้โหพังไม่เหลือซากขนาดนี้ออกไม่ได้หรอก
ตอนนี้ระบบไม่สามารถควบคุมแบล็คโฮลได้แล้ว
มา โอ้โอ้ ย้ายไม่ได้โว้ย
เดี๋ยวฉันจะไปเข็นนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวคนบ้าอะไรจะไปเข็นรถไฟโว้วิ่งแล้วโว้ย
จะแช่แข็งในอีก2 นาที
เฮ้ยจะถึงยังอ่ะบังเกอร์อ่ะ
มันไม่ไกลหรอกนะโอ้ไฟดับแจ๋วเราเจอรถไฟแล้วขึ้นมาขึ้นมา
โอเคไปเลย เฮ้ยนั่นมันคนนี่จอดรับเขาหน่อยก็ได้ เอา เฮ้ยเบาหน่อยข้างหน้ามีคน โอ้เรียบร้อย
ตรงนี้แหละบังเกอร์
เฮ้ยแต่มันดูเหมือนไม่ปลอดภัยเลยไม่มีกระโปรงกำแพงเลยแต่ยังไงก็เป็นเกียรติมากเลยนะ
ใช่ สำหรับฉันไม่อ่ะ
โอ้แย่แล้วไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆเฮ้ยมันมาแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่
バイチャーダスト。
เออฉันจะไม่ยอมตายที่นี่ ไปด้วย เฮ้ย อันนี้แหละ โอ้โห
เปิดใช้งานจรวดหลบหนีใน 3 2 1 เปิดการใช้งาน เปิดใช้งานจรวดหลบหนีใน 3 2 1 เปิดการใช้งาน
โอ้ เราไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันอยู่ดาวไหนดีกว่า
Oh, fuck.
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมาก